ค่ะ ยายแมวผัดข้าว ทำข้าวผัดกุ้งนะคะ กระเทียม ไข่นะคะ สามฟอง ไข่ไก่บ้าน ไข่ไก่บ้านนะจ๊ะ ผัดให้เหมือนเชฟอ่างทำไม่ได้ ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่สามฟอง เดี๋ยวแมวใส่กุ้งนะคะ ใส่ไหมนะ มากเกิน หกตัวพอ แมวใส่หกตัวนะคะ ข้าวผัดกุ้ง เอา เดี๋ยวแมวใส่ข้าว เดี๋ยวแมวต้มจืดสักนิด เดี๋ยวซดน้ำ ข้าวผัดกุ้งนะจ๊ะ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย ฝาเขียว โอ้ น้ำตาล แครอทนะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ เดี๋ยวแม่ปูแจ้ดีกลางกัน ตั้งน้ำร้อนให้เดือด เดี๋ยวแม่ต้มจืดผักกาดขาว ใส่ไข่ ใส่ชูรสสักนิด
ลูกมือคนมือก็ปลาร้านี่ไรเหมือนกัน
น้ำปลา น้องเบลตอนน้อมเนี่ยอันหมาปลาทีดิ นั่นอะไรโจกน้องอะ เอาแต่ช่วยมันตา เหนียวแต่นี่เรา มันกุ้งนั่นไหนไหนอันเอาไว้ตู้เย็นมาจ้ะ เอาลูกแป้งออกมากันด้วย เอาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ข้าวผัดกุ้ง
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้นหอมนะจ๊ะ ฮะ
มาเดี๋ยว
เอาเสร็จแล้วจ้า ข้าวผัดกุ้งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง เอารับข้าวผัดกุ้งไหมจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาข้าวผัดกุ้งนะจ๊ะ